จะได้รับชมวิดีโอวิธีคิดทางธุรกิจที่แตกต่างกันโดยเราจะเปิดเผยความสำเร็จในการทำธุรกิจยุคใหม่เรามาดูชีวิตของชายสองคนนี้กันว่าเขาแตกต่างกันอย่างไรและคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ยนายสมควรเช่าพื้นที่เปิดร้านความหวังเป็นเท่าแก่น้อยขายคนในพื้นที่ส่วนเนี่ยนายสมรวยเปิดร้านค้าแฟ่ชายออนไลน์ มีโอกาสขายคนทั่วประเทศนายสมควรเกาะกระแส AEC สับสินค้ามากมายหวังกำไรนายสำรวยท่องโลกออนไลน์สรรหาสินค้าที่เป็นที่นิยมและขายดีนายสมควรขายของได้เงินมาจ่ายค่าเช่าร้านค่าตกแต่งร้านค่าสต็อกสินค้าค่าจ้างลูกจ้าง ค่าไฟส่วนนายสำรวยจ่ายค่าเช่าร้านเป็นชายออนไลน์นายสมควรเปิดร้านทุกวันไม่มีวันหยุดเช้ายันค่ำเฝ้าร้านส่วนสำรวยเปิดร้านทุกวันเปิด24ชั่วโมงตัวตอบร้านผ่านคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ร้านสมควรเจออุทกภยัยน้ำท่วมสินคัาจ,จมนำติดร้านขาดรายได้ ส่วนสำรวยเจอช่องทางทางธุรกิจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสขายเรือยาชุดกันน้ำเสื้อชูชีพผ่านออนไลน์หลังน้ำลดสมควนหมดตัวเป็นนีลุ่มสำรวยเป็นเศรษฐีในโลกออนไลน์ต้องการความสำเร็จแบบสำรวย